สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เพจ Wijitboonchoo แล้วก็ทาง The Wave Online นะครับนำเสนอเรื่องราวสรรพสาระที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ อยากจะมาพูดถึงเกร็ดย่อยๆของมันเกี่ยวกับเรื่องของ Home Theater นะครับ ผมอยากจะเรียนว่าเรื่อง Home Theater เนี่ยในปัจจุบันเราก็คงคิดกันไปได้แค่ว่ามี Receiver นะครับคือระบบเสียงนะครับคือมี Receiver มีลำโพงครบเซตตาม Channel ที่เราต้องการแล้วก็เรื่องของภาพนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาคุยโดยรวมๆให้ฟังว่า เวลาที่เราจะเล่น home theater นั้นนะครับ อะไรบ้างที่เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจกับมันบ้างนะครับ เรื่องแรกก็คือว่า home theater นั้นเราย่อยส่วนมาหรือเราย่อส่วนมาจากโรงภาพยนตร์หรือในสตูดิโอ ถ้าเรานับว่าเราอยากจะใกล้เคียงโรงภาพยนตร์มากที่สุดเนี่ยก็คือไซส์ของเราจะเหลือแค่ หนึ่งในแปด หนึ่งในหก หนึ่งในเจ็ดหรือหนึ่งในสิบแค่นั้นเพราะว่าโรงภาพยนตร์ใหญ่กว่า ในบ้านเราเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจก่อนว่า เราย่อยส่วนมาเพราะนั้นโอกาสที่เสียงมันจะเท่าโรงภาพยนตร์เนี่ยเป็นไปไม่ได้ สองก็คือถ้าเกิดว่าเราไปยึดเอาที่ตัวสตูดิโอสตูดิโอเนี่ยอย่างน้อยๆนะฮะสตูดิโอที่ที่ใช้บันทึกเสียงในระบบ Dolby Atmos เนี่ยก็จะต้องมีสัดส่วนไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งหรือเศษหนึ่งส่วนสามของโรงหนังจริงๆเพราะฉะนั้นของเราก็จะยิ่งเล็กลงไปอีกเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะ เทียบรัศมีกับทางโรงภาพยนตร์กับทางในสตูดิโอเนี่ยค่อนข้างจะยากยกเว้นท่านมีงบเหลือหลายอยากจะยกโรงหนังจริงๆไปไว้ในบ้านจริงๆนะครับคือสร้างโรงหนังในบ้านเลยนะครับ แยกออกมาเป็นสักโรงหนึ่งนะฮะเป็น โรงหนังที่อยู่ในครอบครัว ดูกันให้คุ้มอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเล่น home theater เนี่ยนะครับหรือจะเรียกเป็น home cinema หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะไปยกเกรดยกระดับตามที่ในตลาดตอนนี้ก็รู้สึกว่านักติดตั้งแต่ละท่านเนี่ยเขาพยายามที่จะแยกแยะให้มันได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นให้เห็นว่าถ้าเราใช้เป็น home cinema เนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกับสตูดิโอกับในโรงภาพยนตร์มากขึ้นแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่มัน ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารหรือว่ามีพลังที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่า เราคงเราคงได้บุคลิกในหลายๆส่วนจากโรงภาพยนตร์แล้วก็ในสตูดิโอมาแต่เราไม่สามารถทำได้เท่าโรงภาพยนตร์แน่ๆถ้าไซส์เราไม่ใช่ไซส์ของโรงภาพยนตร์นะครับก็ค่อนข้างจะยาก คือ คือเริ่มกันตั้งแต่แหล่งโปรแกรมเลยแล้วกันท่านผู้ชมเอาเรื่องของภาพก่อนก็ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเอาภาพในแบบโรงภาพยนตร์หรือในสตูดิโอมาฉายเพราะว่า ตอนนี้ในปัจจุบันทุกท่านก็ดูผ่าน Netflix นะครับ ผ่าน Netflix แล้วเนี่ยก็ก็ต้องบอกว่าในระบบของการสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็มีการลดทอนคุณภาพลงไปตามสมควรตามสมควรนะครับไม่ถึงว่าเรียร้อยเปอร์เซ็นต์เดียวมาจากต้นฉบับนะครับเพราะว่าในโรงภาพยนตร์นั้นนะครับเวลาที่สตูดิโอเขาทำภาพยนตร์เนี่ยเขาจะส่งไฟล์มาเป็น ดี ซี พี นะครับ ดี ซี พี นี่มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเราเอาภาพนิ่งมาเรียงต่อกันนะครับนะฮะ จำนวนเฟรมก็ตามที่ฟิล์มวิ่งผ่านตัวกล้องฉายภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่า ภาพที่ได้เนี่ยของเขาจะคมชัดมาก แล้วก็มี detail รายละเอียดที่ที่เรียกว่าที่เป็นภาพส่วนลึกๆหน้าหลังเนี่ยมันมันมันจะสวยงามมาก แต่พอเวลาเรามาดูผ่าน Blu-ray หรือผ่านตัว Netflix เนี่ย ต้องยอมรับครับว่าคุณภาพอาจจะมีการลดทอนไปบ้าง นะฮะไม่มีทางที่จะเหมือนกับตัว อุปกรณ์ที่เขาฉายทางโรงภาพยนตร์เพราะว่า ดี ซี พี มันรายละเอียดมันสูงมากเหมือนเอาภาพนิ่งมาลำดับอะท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไฟล์มันจึงค่อนข้างจะใหญ่และมีรายละเอียดสูงในขณะที่ ดูกันทาง Netflix กับทาง Blu-ray เนี่ย เราจะใช้เป็นไฟล์ที่เราเรียกว่าเป็นไฟล์วิดีโอไฟล์วิดีโอกับ ดี ซี พี นี่ต่างกันนะครับไม่ใช่ภาพนิ่งเรียงนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความต่างกันอยู่ว่ารายละเอียดของภาพเราคงจะ เดินไปใกล้สัก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีมากแล้วแต่บางบ้านเนี่ยสามารถทำได้ใกล้เคียงหรือที่เขาบอกว่าสวยกว่าในโรงภาพยนตร์ได้เพราะอะไรเพราะว่าขนาดไซส์จอของเรามันไม่ได้ใหญ่มากนะครับมันเล็กกว่าในโรงภาพยนตร์นะครับคงไม่มีใครเล่นถึงขนาด เจ็ดแปดร้อย นิ้วมั้งในบ้านเนี่ยคงยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่เท่าในโรงภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นในส่วนของภาพเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเราพยายามที่จะทำให้ได้ดีที่สุดที่สำคัญก็คือเรื่องอุณหภูมิของภาพอุณหภูมิของสีอะไรต่างๆเนี่ยบางทีต้องอาศัยพึ่งพา คนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วนัก set up เนี่ยนะครับเราถึงจะได้จากโปรเจคเตอร์ของเราที่สวยที่สุดแต่ในปัจจุบันอีกนั่นแหละนะครับ ง่ายที่สุดคือการใช้จอทีวีและจอทีวีในปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น โอ แอล อี ดี ที วี คิว แอล อี ดี นะครับหรือว่าเป็น แอล อี ดี ธรรมดาโดยทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะมีการสะท้อนของตัวจอออกมาเพราะฉะนั้นการ set up ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำท่านผู้ชมเลยนะครับว่ายอมเสียเงินจ้างคนที่เขาเก่งๆ set up อุณหภูมิสีแล้วก็รายละเอียดของจอเนี่ยให้ได้ใกล้เคียงกับสตูดิโอเนี่ยให้ได้มากที่สุดตามค่ามาตรฐานต่างๆนี่น่าจะดีกว่าที่ท่านจะ เซตตามใจฉันนะครับมันก็ได้อยู่อะเซตตามใจฉันนะครับท่านก็ดูตามใจท่านนะฮะ <laughs> คือมันก็คงไม่มีทางจะไปใกล้อะไรได้อ้างอิงอะไรไม่ได้อารมณ์ของภาพก็จะต่างไปอย่าลืมนะผู้กำกับภาพยนตร์ผู้สร้างภาพยนตร์เนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากในการที่จะทำสีแสงของภาพยนตร์แต่ละเรื่องของเขาเนี่ยให้มันได้อารมณ์ไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะ tune up ให้มันใกล้เคียงกับ Dolby Vision นะครับหรือว่าเป็นเป็นระบบภาพที่เป็นรายละเอียดสูงสูงนี่นะครับนะฮะก็ต้องขึ้นอยู่กับการ tune up เราไม่สามารถทำเองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถปรับได้บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะแต่ถ้าเอาจริงๆนะต้องจ้างเขาปรับนะครับครั้งไม่กี่ตังค์หรอกนะครับลองสอบถามกันดูเอาเรื่องภาพให้ได้ซะก่อนท่านผู้ชมพอเราได้เรื่องภาพที่มันสวยงามแล้วเนี่ยไอ้เรื่องเสียงเราจะตามมานะครับ ไซส์ของภาพเนี่ยถ้าถามผมว่าในแง่คิดว่า จอทีวีเนี่ยมันควรจะใหญ่สุดสักเท่าไหร่เท่าที่ผมดูมานะ ผมว่าในบ้านนะถ้าบ้านท่านไม่ใหญ่ใหญ่มากนะหกสิบห้านิ้วถึงประมาณเจ็ดสิบนิ้วเนี่ย เหลือๆพอนะ ถ้าสมมุติว่าขึ้นไปถึงแปดสิบนิ้วก็ได้แต่แต่เกินนั้นแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันมันจะรู้สึกว่า มันใหญ่โตมโหฬารประมาณแปดสิบนิ้วเนี่ยท่านใช้โปรเจคเตอร์อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยมันมันลักษณะเหมือนเราฉายหนังในโรงภาพยนตร์ก็คือว่าฉายจากตัวเครื่องเข้าไปที่สกรีนแล้วการรับของสกรีนเนี่ยมันจะสามารถจัดสัดส่วนให้มันสบายตาได้มากกว่าจอทีวีเพราะจอทีวีเนี่ยข้อเสียของเขาคือแสงเขาพุ่งตรงมาที่ตาเราโดยตรงเพราะนั้นเนี่ยก็ทำให้เราล้าสายตาได้ง่ายนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องมีแง่คิดว่าเวลาที่เราจะจะเอาสะดวกเป็นจอทีวีที่ราคามันถูกลงเรื่อยๆโดยเฉพาะ สี่ เค แปด เค ในปัจจุบันเนี่ยถูกลงเรื่อยๆนะครับหรือว่าเราจะเล่นโปรเจคเตอร์ถ้าเล่นโปรเจคเตอร์ต้องคุมแสงได้อย่างที่ผมบอกนะครับต้องคุมแสงให้ได้นะครับเพื่อที่จะได้คุณภาพในระดับ เอช ดี อาร์ นะครับก็คือ High Dynamic Range ได้หรือจะได้ Dolby Vision ได้นะครับนี่คือเรื่องของภาพ ภาพเป็นตัวก่อกำเนิดอารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้เป็นจอทีวีหรือเป็นโปรเจคเตอร์ก็ตามเนี่ย หาผู้เชี่ยวชาญมาจูนให้ดีกว่าครับท่านผู้ชมท่านจะได้อุณหภูมิที่มันใกล้เคียงกับ สตูดิโอเขาใช้เป็นมาตรฐานกันนะครับ อย่าไปปรับเองสเปะสปะยกเว้นว่าโอเคละปรับมาละนิดละหน่อยอย่างที่ผมว่าก็คือจนจนเราพอใจเราคนเดียวเราพอใจโอเคไม่เอามาตรฐานก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับคือเรื่องของระบบเสียงเนี่ย หลายท่านเนี่ยผมผมบอกตรงๆนะ มันมาถึงยุค Dolby เอ่อ Atmos แล้วเนี่ยบางท่านไปคลั่งไคล้เรื่องของ Channel อีกนะครับต้องมีให้ครบทั้งสามสิบสอง Channel ในบ้านโอ้ไม่จำเป็นท่านผู้ชมห้องท่านเนี่ยไม่เกินสามสิบตารางเมตรเนี่ยสมมติว่าห้องใหญ่สุดนะก็หก ห้า สามสิบตารางเมตรแล้วเนี่ยนะฮะ เอาว่าเป็นห้องใหญ่แล้วเนี่ย สามสิบสี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยทำยังไงท่านก็ไม่ได้เท่าโรงภาพยนตร์นะครับนะ ท่านจะมาบรรจุลำโพงไปเยอะๆมากๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของ Dolby Atmos ด้วยนะฮะเพราะว่า Dolby Atmos เนี่ยหลายคนเข้าใจผิดนะว่าไปอ้างอิงที่ Channel ไม่ได้อ้างอิงที่ Channel ครับเขาเรียกว่า เเขาจะอ้างอิงตามฐานของเสียงจริงที่มันวิ่งไปวิ่งมานะครับซึ่งวิธีการของเขาเนี่ยไม่ว่า Channel มากหรือน้อยก็ตามเนี่ยนะครับมันก็ยังสามารถให้เสียงที่เป็น Dolby Atmos ได้นะครับนะในลักษณะที่เป็น Object Based ก็คือว่า คิดเสียว่าทุกสิ่งที่วิ่งอยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่ในจออยู่ในภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นวัตถุที่จะต้องวิ่งไปวิ่งมา การวิ่งของมันเนี่ยมันไม่ได้วิ่งไปที่ channel ซ้ายเลย บางทีมันเบี่ยงไประหว่างกลางกับซ้าย เพราะฉะนั้นลำโพง center กับลำโพงซ้ายต้องมีหน้าที่ในการทำเสียง Atmos ตรงนี้ให้มันอยู่ตรงนี้ ให้มันอยู่ตรงจุดที่เยื้องซ้ายเยื้องขวาไม่แน่นะครับ คือไปอยู่จุดจุดหนึ่งที่กำหนดเอาไว้ เพราะฉะนั้นลำโพงเพดานเนี่ย ต่อให้ท่านมี สี่ หรือมีสองเนี่ยนะครับหรือมีถึงหกเนี่ยนะครับถามว่าถ้าไซส์ห้องมันเล็กเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้ไหมมันก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าจำนวนมากเนี่ยมันช่วยได้นะครับ ถ้าลำโพงที่ยิ่งทำมาเพื่อฝังฝ้าเพื่อให้กระจายเสียงได้กว้างแล้วเนี่ยก็ยิ่งไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้หลาย channel บางครั้งเนี่ยใช้ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ก็ยังโอเค บางครั้งโอเคมากกว่านะครับ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ ด้วยซ้ำไป เพราะอะไรเพราะว่าห้องมันเล็กนะฮะแต่ถ้าห้องใหญ่เราก็ใช้ตามสัดส่วนไป เพื่ออะไรให้เพื่อ ให้ processor ภายในเครื่อง receiver แต่ละเครื่องซึ่งมันมีความฉลาดพอเลียนแบบมาจากที่ใช้อยู่ในโรงภาพยนตร์ก็คือเขาสามารถที่จะกำหนดการทำงานของลำโพงแต่ละ channel เนี่ยตาม config ของหนังที่วิ่งมาเลยนะครับ ถ้าในโรงหนังเนี่ยมันละเอียดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนที่หนังจะฉายเนี่ยเขาจะต้องเอาไฟล์ข้อมูลมาทำการ render ในโรงนั้นๆ เพื่อให้เรียนรู้ว่าแต่ละ channel จะทำงานยังไง ทุกครั้งที่หนังมาเนี่ยทางโรงภาพยนตร์จะต้องมีการนำไฟล์ข้อมูลเนี่ยนะครับมา render ให้ให้มันเหมาะสมกับโรงก่อน เพราะฉะนั้นโรง Atmos ในแต่ละแห่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเล็กโรงใหญ่นะครับ เสียงมันก็จะมีความใกล้เคียงกัน อยู่ที่ความพิถีพิถันในการ tune up อีกทีว่าอยากจะให้มันได้เสียงสักขนาดไหน เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่า Channel อาจจะไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นหรือสำคัญเสมอไป ในบางครั้งเนี่ยนะครับ ผมดูหนังอย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมย่นย่อลงมาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง Channel เท่านั้นเอง นานๆ ครั้งถ้าผมไม่ได้ทดสอบ ผมจะไม่สนใจเรื่อง Atmos เลย เพราะเหตุว่าหนังที่บันทึก Atmos มาเนี่ยนะครับพอเวลาที่เรามาดูจากระบบธรรมดาเนี่ยนะตั้งลำโพงดีๆ set up ดีๆเนี่ยเสียง Atmos เนี่ยมันดูเหมือนขึ้นไปอยู่บนเพดานสูงๆได้จริงๆ เพราะว่าหนังมันบันทึกมา และตัวเครื่อง processor มันมีความ ความแม่นยำมีการคาดคำนวณที่ดีกว่าในรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะสามารถให้เสียงบางเสียง ซึ่งลำโพงโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเรามีซ้ายกลางขวาหลังเนี่ยนะครับ สามารถที่จะดึงเสียงขึ้นไปอยู่บนเพดานได้ ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้เท่าที่เราฝังผ้าหรือ ใช้ลำโพง Atmos เยอะๆแต่ว่าเราก็ได้คุณภาพเสียงที่ถือว่าดีมากพอสมควรสำหรับในไซส์ห้องที่มันเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า Atmos เนี่ยมันควรที่จะทำอยู่ในห้องไซส์ขนาดไหนเนี่ยอันนี้ก็คงบอกไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับระดับความดังที่แต่ละท่านเนี่ยชมไม่เท่ากันฟังไม่เท่ากัน บางคนดังถึงเกือบร้อยเดซิเบลยังบอกอุ้ยยังไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับอย่างเงี้ยนะหูดื้อราชการไงฮะหูเขาเรียกเขาเรียกหูดื้อเสียงนะฮะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยฟังไปถึงหนึ่งร้อยสิบห้าเดซิเบลเขายังบอกว่าเบาอยู่เลยอย่างเงี้ยนะครับ บางท่านฟังไปเก้าสิบกว่าเดซิเบลโอ้เริ่มแย่แล้วเริ่มล้าหูแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถวัดความต้องการของแต่ละคนในเรื่องของคุณภาพเสียงและระดับความดังของเสียงได้เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าห้องเล็กแล้วท่านไม่ได้ซีเรียส ประเภทที่ว่าถ้าเครื่องบินบินมาแล้วทิ้งระเบิดท่านต้องการให้มันดังจริงๆเท่าระเบิดจริงๆที่ดังใกล้ๆคือประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเดซิเบลเงี้ย ซึ่งทำไม่ได้นะหูแตกตายพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องย่อสัดส่วนอย่างย้อนไปที่ตอนที่ต้นตอนต้นที่ผมพูดสิคือเราย่อจากโรงภาพยนตร์กับในสตูดิโอมาอยู่ในบ้านเราให้มันมีความเหมาะสมกันเหมือนการฟังเพลงสอง channel เหมือนกัน เราคงไม่ได้เสียงได้เท่ากับ concert hall แน่นอนเพราะนั้นเนี่ยเราได้ไม่เท่าตรงนั้นแต่เราอยากจะย่อส่วนลงมาให้มันใกล้เคียงการชมการฟังในบ้านไม่ว่าจะเป็น home theater หรือการดูภาพยนตร์หรือการฟังเพลงก็ตามท่านผู้ชมครับ เราต้องการย่นย่อส่วนให้มันเหมาะสมกับการฟังเพราะนั้นดีไซน์ของลำโพง home theater หรือลำโพงในบ้านที่เป็น home audio เนี่ยท่านสังเกตไหมครับว่าเสียงมันไม่ได้ดังเหมือนกับลำโพง professional นะครับเขาจะทำให้มันเหมาะสมกับการฟังภายในบ้าน จำกัดขอบเขตเป็นลำโพงที่จำกัดขอบเขตในขณะที่ในโรงภาพยนตร์จะใช้ลำโพงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นลำโพง professional ที่ใช้สำหรับการเซตเสียงของภาพยนตร์เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือสามารถตอบสนองความถี่ในแต่ละ channel ของมันเนี่ย ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์หมด แล้วก็สามารถเร่งระดับความดังตามที่เขาต้องการได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงต่างกันอย่าลืมนะครับผู้ชมไม่ว่าท่านจะเล่น home theater ไปในระดับใดก็ตาม ผมเห็นเยอะมากนะครับว่าเรามักไปคลั่งไคล้ตัวเลขเรามักไปคลั่งไคล้ที่ Channel แต่เราไม่ดูความเหมาะสมว่ามันแออัดขนาดนั้นสมมติว่าห้องเล็กๆขนาดสามคูณสี่ท่านใส่เข้าไปสามสิบสอง Channel เนี่ยจะฟังอะไรครับนอกจากแต่ละ Channel มันจะแข่งกันให้หนวกหูเราเปล่าๆมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะว่า base ฐานของ Dolby Atmos ไม่ได้ยืนอยู่ที่ Channel ยืนอยู่ที่ Object Base ก็คือหมายความว่าลำโพงแต่ละชุด processor ที่มีความฉลาดสามารถที่จะทำเสียงที่มันมีความใกล้เคียงที่จะไปออกณจุดจุดหนึ่งซึ่งแม้จะไม่มีลำโพงมันก็สามารถใช้ลำโพงสองตัวสามตัวเนี่ยดึงเสียงไปอยู่ณจุดหนึ่งที่ ใกล้เคียงกับที่เราดูในเหตุการณ์ภาพยนตร์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่ Channel ที่น้อยแต่ได้คุณภาพดีกว่าเริ่มต้นด้วย Channel ที่มากแต่คุณภาพไม่มีนะครับนะก็ต้องขอให้เป็นข้อข้อคิดไป ท่านผู้ชมครับก็ พูดมาให้ฟังในเรื่องของ Home Theater เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรต่างๆนะครับที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็อยากจะบอกว่า ถ้าเราต้องการเสียงที่ดีที่สุดนี่นะครับก็ยังไม่พ้นในเรื่องของเสียงสะอาด tonal balance ที่ดีรายละเอียดที่ดีแม้ว่าเราจะชมภาพยนตร์ก็ตามเราก็ยังต้องการเสียงที่มันมีความ clean ความสะอาดนะครับเสียงรกหูเราไม่ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้มันเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเคล็ดลับสำคัญในข้อหนึ่งเวลาที่ท่านเลือกชุด home theater ที่ผมจะบอกเป็นการทิ้งท้ายตอนนี้ก็คือว่า เอาความเป็นธรรมชาติของเสียงเป็นสำคัญนะครับ เอาความเป็นธรรมชาติของเสียงที่เป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ท่านจะเลือกชุด home theater ท่านไปฟังที่เขา set up มาให้แล้วเนี่ยวิธีการที่ท่านจะเรียนรู้ได้ง่ายที่สุดว่าชุดของท่านเนี่ยมันเหมาะกับท่านหรือไม่เนี่ย ให้ใช้ภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์เพลง หรือคอนเสิร์ตเพราะว่า เดี๋ยวนี้มีคอนเสิร์ตที่เป็นลักษณะของ Dolby Atmos แล้วนะครับ อยู่หลายแผ่นด้วยกัน ทดลองดู เพราะ หนึ่ง เราจะรู้ว่าการแยก Channel ของเขาเป็นอย่างไร Object Base ดีไหมนะครับ คือการสร้างฐานเสียงที่เป็นวัตถุวิ่งไปวิ่งมาในดีไหมนะครับ แล้วก็ความ clean ความสะอาดเป็นยังไง รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ มีความเป็นธรรมชาติของเสียงหรือว่า ได้แต่เสียง heterophonic นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการแบบนั้น เราต้องการเสียงที่ดีใน home theater เช่นเดียวกัน นี่คือแง่คิดต่างๆที่เกี่ยวกับ home theater นะครับ ผมจะ มีเวลาก็จะนำมาพูดมาสนทนาพูดคุยกันอีกนะครับ